Facebook Page Ver.Smartphone ตอนที่ 5 สอนการดูข้อมูลเชิงลึกของแฟนเพจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT 25 ชั่วโมง ผมพายครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการดูข้อมูลเชิงลึกนะครับ หรือ Analysis ของแฟนเพจเรานั่นเอง โอเค ก่อนหน้าที่จะไปรับชมนะครับ สามารถกดตัว i ขวามือบนได้เลยนะครับ จะมี playlist นะครับ สอน How to Pro PC Series นะครับ Facebook Series นะครับ Line Official Account Series YouTube Series นะครับ โปรแกรมตัดต่อภาพแล้วก็วิดีโออีกมากมายนะครับ โอเค ไปดูกันดีกว่าครับว่าใช้งานยังไงนะครับ ให้เราเปิด Facebook Fanpage ของเรามานะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับแถบด้านบนสุดนะครับ อันเดิมนะครับ สังเกตดูในวิดีโอนะครับ เนี่ยผมรูดไปรูดมาเล่นนะฮะ ปัดไปทางขวาสุดนะครับ มันจะมีคำว่าเพิ่มเติมนั่นเอง กดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ จะเป็นเมนูเพิ่มเติมนะครับ สังเกตนะครับ ที่เป็นรูปเหมือนกราฟเล็กๆนะครับ อันที่2นะครับ เขียนคำว่าข้อมูลเชิงลึกนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเพจใหม่นะครับ จะไม่มีข้อมูลอะไรมาเลยนะครับ เราสามารถกดเลือกได้นะครับนี่ฮะเมื่อวานก็ไม่มีครับ <laughs> นะครับ วันนี้7 วันผ่านมานะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เพราะว่านะ ผมไม่ได้เอาไปแชร์ <laughs> โอเค ด้านล่างนะครับ เราก็จะมีการแก้ไขข้อมูลต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวเรากดนะครับ 28 วันได้นะครับ ตรงนี้นะ โอเค ด้านล่างนะครับก็จะมีพวกงานบรินะครับ งานกิจกรรมนะครับนะครับ พวกข้อมูลสตอรี่ต่างๆนะครับ พวกกิจกรรมของเพจนะครับ นี่ครับ มีคนมามอง1คนด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับ สังเกตนะครับ กลุ่มเป้าหมายนะนี่นะครับ มันสำคัญมากๆสำหรับคุณนะครับ เวลาเราสร้างเพจมาแล้ว แล้วมันไม่มีคนกดถูกใจอ่ะเราไปเชิญเพื่อนนะครับ กดตรงนี้เชิญเพื่อนของคุณครับ กดเข้าไปนะจ๊ะ เมื่อกดมาแล้วนะครับ ก็จะมีรายชื่อเพื่อนเราเพียบเลยนะครับ แล้วก็กดชวนไปนะครับ แค่นี้เองไม่ยากครับนะ เดี๋ยวกดไปใหม่ครับ รีเซ็ตนะครับ เป็นไงบ้างครับ กดโพสต์ก็ได้ครับ ดูข้อมูลโพสต์นะฮะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไม่มีครับตอนนี้ <laughs> โอเค ก็จบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งมาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ